จุดขายของไฟฉายก็หนีไม่พ้นเรื่องแสงสว่างนะครับ แต่ไฟฉายรุ่นนี้ผมไม่ได้สนใจที่แสงสว่างนะครับ ผมสนใจเรื่องอะไรไปดูกันครับ สองสามวันก่อนนะครับ ผมว่างๆก็นั่งถ่าย TikTok ไปเรื่อยๆนะครับ จนไปเจอไฟฉายตัวหนึ่งนะครับพอเห็นแล้วโอ้โห ตอบโจทย์มากเลยใช่เลยนะครับ คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่ที่เป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ตัวนี้เลยนะครับ จุดเด่นที่ผมชอบเลยนะครับ นี่เป็นประมาณนี้ใส่นะครับ เพราะเราสามารถถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกความจุได้เลยนะครับ ตัวนี้ที่เขาให้มานี้ไม่แน่ใจว่าเป็นความจุที่เท่าไหร่นะครับ เราสามารถที่จะเลือกความจุของเราได้นะครับ อยากได้นานๆหน่อยก็ซื้อความจุเยอะๆหน่อยนะครับ หนึ่งแอมป์ สองแอมป์ สามแอมป์ ก็ว่ากันไปนะครับ อย่างตัวนี้ผมใช้ ที่ สองจุดหก แอมป์ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็หามาใส่นะครับ เวลาเสียนะครับ แล้วก็ถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนการใช้งานอื่นๆนะครับ ผมก็ว่าก็เหมือนกับไฟฉายทั่วๆไปนะครับ ดูฟังก์ชันก็อันนี้ก็เป็นเปิดนะครับ อันนี้เป็นโหมดสว่างที่สุดเนาะ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะกระจายแสงแบบเป็นมุมกว้างนะครับ จะไม่ได้แบบเป็นยิงตรงเนาะ อันนี้ไฟสว่างมากครับ กดอย่างนี้ก็หรี่นะครับ ไฟหรี่ แล้วก็กดหนึ่งทีเป็นไฟสีแดงนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรนะครับ ไฟสีแดง นะครับ แล้วก็กดอีกหนึ่งทีก็เป็นไฟสีแดงกระพริบนะครับ เอาไว้สำหรับ ติดท้ายจักรยานไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีบอกสถานะของแบตเตอรี่นะครับ ผมลองทดสอบดูแล้วก็สถานะก็ใช้ได้นะครับ ถ้าแบตน้อยก็จะลดลงมาเรื่อยๆ แล้วก็จะมีตัวชาร์จนะครับ แท่นชาร์จ เราสามารถที่จะเอาแบตของเราเนี่ยไปชาร์จ ที่อื่นก็ได้นะครับ หรือตัวมันเองเนี่ยก็จะมีพอร์ต ที่เป็น USB Type C นะครับ เสียบชาร์จได้ เรื่องความทนทานผมก็คงไม่ได้มองตรงจุดนั้นนะครับ คือผมชอบอย่างอยู่อย่างเดียวนะครับ ก็เนี่ยครับ เปลี่ยนแบตได้นะครับ เจ๋งตรงนี้แหละครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ลองกดลิงก์ดูนะครับ